นุชพี่ว่าเราพักกันที่นี่เหอะ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะ
ได้ค่ะนุชก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเราลงไปคุยกับคนที่ดูแลที่นี่กัน สวัสดีครับ ใช่คนดูแลห้องแถวนี้ไหมครับ
ใช่จ้ะ แต่ตอนนี้ห้องเต็มแล้วนะ ไม่มีห้องให้เธอพักหรอก
เหรอครับ มันพอจะมีสักห้องไหมครับ ห้องเก็บของก็ได้นะครับ
ถ้างั้นก็มีอยู่หรอก มากันกี่คนล่ะ
มาแค่2 คนครับรบกวนหน่อยนะครับ
จ้ะ ไปเปิดห้องให้คุณเขาหน่อย อย่าลืมดูแลความเรียบร้อยด้วยล่ะ ไปได้ละ
งั้นเดี๋ยวผมขอไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าก่อนนะครับ
อุ้ย โอ้โหน้องตกใจหมด ผมช่วยครับพี่ เดี๋ยวตามผมมา
มีอะไรเปล่าน้อง ใช่ห้องนี้เปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่
ช้าเลยครับพี่ มีอะไรป่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ มีอะไรให้รับใช้เรียกผมได้เลยนะครับพี่
พี่เอ งั้นนุชขอตัวไปนอนก่อนนะ รู้สึกไม่สบายตัวยังไงไม่รู้อ่ะ ร้อนๆหนาวๆแปลกๆ
ดูทานยาก่อนนะ แล้วค่อยนอน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ชื่อ อย่าเข้ามา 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 อย่าเข้ามา
พี่เอ พี่เอ พี่เอเป็นไรพี่เอ เป็นไรนี่หนูแดง นุชไม่เห็นมีอะไรเลยมันไม่มีจริงๆนะพี่ ตาฝาดแล้ว ใคร ใครคะ
ผมเองครับพี่ต้นไงพนักงาน ผมได้ยินเสียงดังไปถึงข้างนอกเลยผมรีบมาดูเนี่ย พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่โอเคใช่ไหมครับ อย่าบอกนะว่าพี่เจอ
หลอกด้วย
ช่วยด้วย
ไม่มีอะไรหรอก เธอไม่ทำร้ายใคร เธอแค่มาขอส่วนบุญน่ะ เหมือนเธอจะเคยมาพักกับแฟน แล้วเผลอทะเลาะกันผู้ชายก็เลยฆ่าเธอ ที่เธอออกมาให้เห็นน่ะเพราะเธอมาขอส่วนบุญน่ะ เห็นหลายครั้งแล้วก็ยังตกใจอยู่เลย